มื้อนี้ก็มาเบิ่งถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้เนาะจ้ะ ปลูกไว้บ่หลายดอกจ้ะน้อยๆ อ้อยอไอ้แยะปานเล่นขายของเอาโลด ยาวหลายจ้ะเบิ่งแหน่ ประมาณช่วงแขนหนึ่งเลยจ้ะ พู้นน่ะ ตอนแรกว่าสิเก็บไปกิน แต่ว่าเปลี่ยนใจว่าเอาไว้ทำพันธุ์แหมจ้ะ อันนี้มันเป็นรุ่นสองจ้ะ รุ่นที่สอง รุ่นแรกอะดีใจหลายฟ้าวเก็บไปกิน อันนี้รุ่นสองเลยจ้ะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ นี่ค่ะ อันนี้ก็หน่วยเม็ดบ่เต็มปานใดค่ะ ปลายลีบ แต่ว่าก็โอเคได้ โอ้ หลายเม็ดอยู่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้แปดเม็ด อันนี้แปดใน แต่อันเนี้ยได้หลายค่ะ ยาวคัก ช่วงแขนหนึ่งเลย เห็นว่ามันงามก็เลยเอาไว้เฮ็ดพันธุ์จ้ะ เอาบ่กิน กะลงไว้แค่สามหลุมจ้ะ ล็อตแรก แล้วก็ตอนแรกเพาะไว้หลายเลยจ้ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภา เพาะไว้ใส่ถุงดำหลายถุง บัดนี้มันแล้งหลายแหมจ้ะ ฝนก็บ่ค่อยตก รดน้ำประปามันก็บ่งามบ่หยังบ่ดีด คือได้น้ำฝนเนาะ บัดนี้ก็มื้อใดลืมรดนั่นก็แห้งเหี่ยวตายค่ะ ไหนสิด้วง ไหนสิหอยทากมากินเนาะจ้ะเนาะ ด้วงก็มากินฮาก หอยทากก็มากินใบ อันตรายหลายจ้ะ ปลูกผักปลอดสารพิษ แบบก็ต้องทำใจค่ะ ถ้าลืมมื้อเดียวนี่ วอดวายจ้ะผัก เรียบร้อย อันนี้ก็ทรงสิบ่รอดจ้ะ เริ่มเหลือง สงสัยฮากมีปัญหา บ่รู้ว่าด้วงว่าหนอน หรือว่ารากเน่าจั่งใด แล้วก็มันสิมีหอยตัวน้อยๆ จิ๋วๆ ตัวหนึ่งนะคะ มันสิมาดักกินอยู่ตามโคนต้นถั่วแหมจ้ะ มันคือจั่งมันมาดูดน้ำเลี้ยงจั่งซี้แหมจ้ะ นะ เหลือง บ่รอดดอกจ้ะ อันนี้ก็ลงไว้เพิ่มจ้ะ ไอ้เม็ดที่แม่ย่าส่งมาให้ ก็ลงเม็ดไว้แล้วมันเหลือรอดแค่สี่ต้นจ้ะ แล้วก็อยู่ฝั่งทางพุ้นก็มี ฝั่งข้างบ้านทางพุ้นก็มี เอาลงดินไว้ บ่รู้สิรอดบ่รอด นี่จ้ะ เริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยเฮ็ดค้างเพิ่มให้เพิ่น